ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะทำไก่ทอดเลี้ยงแม่นะคะ สำหรับการทำไก่ทอดของเรานะคะ ก็จะมีไก่ พริกไทยค่ะ แล้วก็มีผงสามเกลอนะคะ ก็คือกระเทียมพริกไทย แล้วก็มี รากผักชีเนาะ
แล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็มีเกลือค่ะ ใส่เกลือไปด้วยนะคะเนี่ย ช่วงนี้เราต้องลดน้ำตาลนะคะ เราไม่กินน้ำตาลแต่เรามากินไก่ทอดแทน <laughs> ตอนแรกก็จะให้แม่หมักนะคะทุกคน แต่ว่าแม่เนี่ย แม่บอกว่าลูกทำเลย แม่ทำ แม่ว่าแม่ทำไม่ถนัด ก็เลยจะโชว์กันเป็นแม่ผีบ้านผีเรือน ให้แม่ดูสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็ ใส่ไปเรื่อยนะคะทุกคน ทำมั่ว
จะอร่อยไหมคะ
ๆ อร่อย <laughs> อร่อยแน่ๆค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราหมักไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มาดู วิดีโอต่อไปจะเป็นการทอดไก่นะคะ ลืมปิดลืมปิด ไปแล้วค่ะ